สาวโซพิสัยมีแต่คนงามงามอยากเด้อยากไปอยู่นำเป็นผู้
ค่ะ มาบ้านมีอะไรให้ทำตั้งเยอะแยะเนาะ อยู่เมืองนอกบ่ได้มีโมเมนต์แหละเนาะบังคลามจี <laughs> บังคลามกระดาษฟอยล์อย่างเดียวเนาะ อันนี้ได้กินบังคลามแท้ได้มีออร์แกนิก เผาด้วยติ คุณเดี๋ยว Yai L เสียน พาบังคลาม มาสู่กินเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง นี่ อุ้ยใหม่อีกแล้ว แกะออกมาแล้วนะคะ บั้งข้าวหลามข้าวก่ำอย่างดีจ้า นี่ บั้งข้าวหลามนี่นะฟินฟินกินอร่อยมากเลยนะ กินอ้าง แซ่บแซ่บ ฟินฟินพุ่นนะข้าวก่ำนะคะ นี่ข้าวก่ำ มีกะทิด้วย ข้าวจีทาไข่ นี่ก็คือข้าวใหม่นะคะ ข้าวใหม่หอมๆเด้อค่ะเด้อ พอละ
เราไม่ใส่อะไรเลยเหรอ
เอารสดีสิ
บ่ต้องย่านเป็นทางผ่านของชายขอให้สบายใจของผู้ชาย
หอม
วอนพ่อพระแสน30,000โปรดช่วยลูกที ลูกอยากจะมี แฟนอยู่โซพิสัยวอนพ่อช่วยดลจิตใจคนที่ลูกฝันใฝ่
เดี๋ยวแม่จะสิ
ให้เขาเข้าใจ
เอา ร้านคอยทากินข้าวจีนะจ๊ะ ร้านโข่งนะคะร้านค่อยอายุ26 ปีแล้วนะคะพ่อแม่พี่น้อง นี่ นั่งทากินข้าวจีอยู่นี่ เห็นบ่
แน่นางเอ้ยขอให้นางรับรู้ว่ามีสุขจมหาคิดพอด่าอายแน่เด้อนางยาสุมังเหมือนช้างผู้หมายเคียงซ้อนใจหำหอนหานางบ่เว้นกลางคืนฝันเห็นกลางเว้นนางเจ้าแน่นางเอ้ยคิดว่านางเจ้าเจ้ากินข้าวบ่ลงไปลอยคงหลายหมื่นพันไม้
มัน
ไปลอยคงหลายหมื่นพันไม้ยังบ่พันพบไผถึงใจคือสาวโซถึงใจคือสาวโซ
แห้งแล้วก็ตกไข่ได้เลยนะคะ ถ้าใส่ไข่แล้วต้อง พลิกไวๆมันจะไหม้
ร้านข่อยอยากกินข้าวจี่ทาไข่ด้วยเนาะเดี๋ยวไปส่ง
ของโปรด
ของโปรดใช่ไหมจีนุ้ย ฮัลโหล พุ่นนางถ่ายอย่างอารมณ์ดีนะจ๊ะ ยิ้มเป้ยเป้ยอยู่สู
ให้ตะเกียบอยี่มอง
ปั้นใหญ่ๆก็คือ
ไว้ซ่อนนะ
ปั้นใหญ่ๆใส่ แจ่วบองอยู่ทางในเด้อพ่อแม่พี่น้องปลาละปลาแดก นี่
เอาอันใส่บ่หันแหน่
จุ่มไข่สองรอบ เพื่อความอร่อย เด้อค่ะเด้อ เนาะ ข้าวจี่ปั้นใหญ่ ใส่ แจ่วบอง นะคะ ก็มีคนนั่งรอกินอยู่นะคะเพื่อนๆนั่งอยู่ข้างๆคอยนี่ละดิ
ได้ยินแล้ว
เจ้าผมไข่ไปเด็กบอกหอมมันวนเลย
โอ้โห
ผมแค่ได้ประมาณตัวมุ้งครับคุณนาย
มีคนเอาปลาร้าบองมาส่งนะคะเนี่ยพุ่นน่ะปลาแดกบองมาอีกแล้วกองหนึ่งป๊าดทิโถ พอดีก็จะได้กินกับอันนี้ ข้าวจี่ท่าไข่
พูดน้ำลายแตกได้ถึงกินบ่ะ
ยามอีปูไข่เนี่ยเนาะมันยังจับดองมาให้กิน
พระเจ้าออกผลยังมาหา
ทั้งๆแท้ๆหนูกินแล้ว
นี่
ว่าไม่รู้กี่ลูกหรือบ่ให้ห้างเลย
แม่น
บ่ได้ซื้อเด้อพอดีเพื่อนรักเพิ่นเอามาส่งแจ่วบอง
พ่อหาทางแก้ไขเลยเด้อ
<laughs> โอ้ยปิ้งข้าวจี่ละสิปิ้งกล้วยน้ำเด้อพ่อแม่พี่น้องพี่นะ กล้วยปิ้งก็มีนะคะวันนี้อากาศหนาวๆนี่เหมาะขนาดเลยอยู่พี่บึงกาฬเด้อค่ะเด้อ อากาศกำลังหนาวนะคะ นะน้องสาวดิฉันก็ปิ้งข้าวจี่แต่ว่าไม่กล้าถ่ายหน้านะคะถ่ายหน้านะ
นอนยังไม่ทัน
เออพอนอนเพิ่งตื่นยังไม่ได้ล้างหน้าดิ
ยังไม่ได้ล้างหน้า อืม
จุ้ย ยิ้มยิ้มยิ้มพุนาร้านข่อยถ้ากินข้าวจี่ท่าไข่ เออ มาย้อมสบตากล้องเลยนี่นะหันหน้ามาหน่อยสิเร็วๆข้าวจี่ใกล้จะสุกแล้วเนี่ย เห็นไหม คุณข้าวจี่ก็เลย โอ้ย คือสิอยากแห้งเนาะนี่เนาะนางเฝ้า <laughs> ของชอบของนางค่ะ เนี่ย นี่ไงข้าวจี่ทาไข่กับแจวบอง อันนี้ก็ใส่แจวบองอยู่ข้างในก็มีนะคะ อันนี้ก็ข้าวจี่หลานค่อยนี่แหละข้าวจี่หลานค่อย หลานค่อยแทบจะรอไม่ไหวแล้ว
คีบไวไถ ดิน
แซ่บบ่จุ้ย ตื่นขึ้นมาสิไปไถนาอย่างเดียว หลานข่อยก็ได้พ่อแม่พี่น้อง เห็นบ่ หลานข่อยกินข้าวจี่ แซ่บบ่ บักหลานังติงปูด
อะไรนะ
ร้อนร้อนร้อน
โรโอติกมันจะเป็น
ป๊าด พี่ แจ่วบองนะจ๊ะนี่ หอมชื่นใจมากเลย ข้าวจี่ <laughs> ข้าวจี่ใส่อันปลาแดก ปลาร้า
เอาไว้ เอาไว้
หอมหอม พ่อแม่พี่น้อง ค่ะ อากาศกำลังหนาวนะคะ กินข้าวจี่แล้วก็กินปิ้งกล้วยนะคะ ตอนเช้าๆ แบบนี้ล่ะค่ะ ชีวิตคนอีสานนะคะ อยากกินอะไรก็ได้กินหมดค่ะ นะ บ่คืออยู่ต่างประเทศดอก <laughs> อยากกินหยังก็ยากยาก พ่อแม่พี่น้อง ค่ะ อันนี้เป็นชีวิตในอันพื้นที่อำเภอที่ Yai L อยู่นะคะ ยามมื้อแลงก็พากันมาย่างออกกำลังกายนะคะ วิ่งจ็อกกิ้งบ้างตามภาษาคนดูแลสุขภาพนะคะพี่น้อง อยู่พี้ก็มีท่งนาให้แล่นนะคะนี่ อันกะอยู่บ่ไกลบ้าน Yai L ดอกค่ะ ท่งนานี่กะแล่นออกกำลังกายได้นะคะ ถนนก็ดีๆ ค่ะ บ่มีขี้ฝุ่นดอก อยู่ในเมืองเนาะ แต่ว่าหั้นมีอันการทำนาปรังนะคะ เนี่ยเห็นบ่ เขาเจ้าอันหว่านข้าวกำลังขึ้นเขียวๆ อันตัดกับบรรยากาศนะคะ นี่กะเป็นยามแลงงามๆ นะคะ เดี๋ยวสิพามาจับดวงอาทิตย์ <laughs> จับดวงอาทิตย์หยุดเวลาเนาะ เว้าคือเนาะ ปานเพิ่นสิหยุดได้ Yai L ก็เลยเว้าไปซั่นล่ะค่ะ ที่แท้ก็อยากโชว์บรรยากาศนะคะ งามๆ เอามาฝากพ่อแม่พี่น้องแฟนคลับสุคนนะคะ FC สุคนเนาะค่ะเนาะ ช่วงนี้ Yai L ก็ดื่มด่ำอยู่กับธรรมชาติที่บ้านนะคะ ที่เมืองไทยเนาะค่ะเนาะ หลังจากที่ไปใช้ชีวิตอยู่เมืองนอกนะคะ เบิ่งดวงอาทิตย์กำลังตก <laughs> ดวงอาทิตย์กำลังตก <laughs> หยิบดวงอาทิตย์เอาไว้นะคะ ก็เป็นโมเมนต์เล่นๆ นะคะ ม่วน แล่นแล้วก็ย่าง ย่างแล้วก็ถ่ายรูปนะคะ นี่ค่ะ ตามภาษาชีวิตบ้านๆ เนาะค่ะเนาะ ค่ะ นี่ก็เป็นเพียงวันแรกนะคะ ที่มาอยู่บ้านเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยววันต่อๆ ไป Yai L สิมาอัปเดตให้แฟนคลับ FC ทุกท่านนะคะ ได้ติดตามรับชมใหม่นะคะ วันนี้จบคลิปวิดีโอไว้เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีนะคะ บ๊ายบายค่ะ